ลองนึกภาพตามนะคะว่าชีวิตเราเนี่ยอาจจะเหมือนเรากำลังดูหนังเรื่องหนึ่งอยู่
ครับ
แล้วความคิดในหัวเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นเหมือนผู้กำกับเลยคอยสร้างภาพสร้างเรื่อง
แล้วตัวเราก็เป็นนักแสดงไปตามบทนั้น
เวลาเราคิดถึงอะไรปุ๊บภาพมันก็ฉายขึ้นมาเลยนะคะ เหมือนมีจอหนังส่วนตัว
ใช่ครับ อันนี้เป็นนกลไกของจิตเลยนะ พอมีอะไรมากระทบปุ๊บ ความคิดมันก็ตามมา
ค่ะ
แล้วก็มาพร้อมภาพ เรื่องราว ความรู้สึก สุข ทุกข์ปนเปกันไปหมด
อืม
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยแหละครับ ที่เขาเรียกว่า มายา
ค่ะ
คือสิ่งที่จิตมันปรุงแต่งขึ้นมา
ดูเหมือนจริงมากแต่ก็เป็นแค่ภาพที่สร้างขึ้น
ครับ ไม่ใช่ความจริงแท้
วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้นะคะ เรื่องกลไกของจิต มายา แล้วก็ประสบการณ์จากการฝึก โดยเฉพาะการกำหนดลมหายใจหรือดูลม
ๆครับ
ซึ่งเราอ้างอิงจากเรื่องราวของครูบาปูวัดป่าบ่อนน้ำพระอินทร์ที่เราได้รวบรวมมานะคะ อยากจะชวนทำความเข้าใจว่า ความคิดมันสร้างโลกในใจเรายังไง แล้วการฝึกสตินี่จะช่วยให้เรามองเห็นทัน แล้วก็ไม่ตกเป็นทาสมันได้ยังไงค่ะ
คือหลวงตาท่านเคยเปรียบเทียบไว้น่าสนใจครับ ท่านบอกว่าเรามัวแต่ไปสนใจเรื่องบนจอหนัง
ค่ะ
ให้ลองหันกลับไปดูที่ต้นตอ คือตัวฟิล์มหรือตัวจิตเรานี่แหละ
อ๋อ ตัวสร้างเรื่อง
ใช่ครับ แต่การจะเห็นต้นตอนี่มันต้องอาศัยสติ การระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน ซึ่งการตามรู้ลมหายใจนี่เป็นเครื่องมือสำคัญเลย
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาดูประสบการณ์ช่วงแรก ๆ ของครูบาปูกันเลยนะคะ ตอนท่านไปหาหลวงตาครั้งแรกที่วัดห้วยหลวง
ครับ
ท่านเลือกไปอยู่กุฏิบนเขาคนเดียวเลย แล้วคืนนั้นหลวงตาดันเทศเรื่องงูล้วนๆ
ใช่ครับ งูเหลือมที่โคราชที่101โดยเฉพาะที่เขาภูพร้าวที่ครูวาพักอยู่
โห ท่านคงกลัวน่าดูนะคะ
กลัวมากครับ ตอนนั้นความคิดมันปรุงแต่งไปไกลเลย เห็นภาพงูอนาคอนดางูใหญ่ๆเต็มหัวไปหมด
ความคิดสร้างความกลัวได้ขนาดนั้นแล้วท่านทำยังไงต่อคะ คงไม่อยากกลับกุฏิแน่ๆ
ตอนแรกก็แอบภาวนาให้ท่านเทศนานๆครับ แต่สุดท้ายก็ต้องกลับ คือจุดเปลี่ยนมันอยู่ตอนที่ท่านตัดสินใจเผชิญหน้ากับมัน เดินขึ้นกุฏิไป
ค่ะ
พยายามกำหนดลมหายใจแบบสั้นๆ เพื่อตัดความคิดฟุ้งซ่านออกไป
แล้วเป็นไงคะ
พอเดินไปได้สักพักจู่ๆมันก็มีความรู้สึกแบบ เย็นวาบ เหมือนคนเอาน้ำเย็นมาลาดหัวขนลุกสู้ไปทั้งตัวเลย
อือหือ
ซึ่งอันนี้เป็นลักษณะของปีติจากสมาธินะครับ แล้วความกลัวงูที่มันรุนแรงมากๆเนี่ยหายไปหมดเลย
เป็นไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ แค่กำหนดลมหายใจเนี่ย
มันเป็นผลจากการเจริญฌานในลมครับ ฌานคือสภาวะที่จิตมันสงบนิ่ง ตั้งมั่น พอความอดทนอดกลั้นต่อความกลัวมันถึงที่สุด บวกกับจิตที่จดจ่อกับลม ลมหายใจนั่นแหละครับ มันเข้าไปตัดอาการตัดกระแสความคิดปรุงแต่งความกลัวได้ แต่ก็ต้องอาศัยความอดทนความตั้งมั่นก่อนนะครับ
แสดงว่าพลังสมาธินี่เปลี่ยนสภาวะกายอารมณ์ได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่คิดๆเอา
ใช่ครับ คืนนั้นท่านก็นั่งสมาธิได้สงบเลย
แล้วพอท่านฝึกต่อไปมีอะไรเปลี่ยนอีกบ้างคะ
ก็มีครับ อย่างตอนที่ต้องไปนอนใกล้ๆ จุดที่เคยมีคนตกน้ำตายที่ห้วยหลวง
ค่ะ
ตอนนั้นแม้จะยังกลัวๆอยู่บ้าง แต่ท่านบอกว่าเริ่มจับหลักได้แล้ว
จับหลัดได้
คือรู้วิธีใช้การดูลมเป็นที่พึ่งแล้ว ความคิดกลัวมันผุดขึ้นมา แต่ว่ามันก่อตัวเป็นเรื่องใหญ่โตไม่ได้ เพราะสติมันอยู่กับลมได้ดีขึ้น ต่อเนื่องขึ้น
อ๋อ ค่ะ แล้วประสบการณ์ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ล่ะคะที่ว่าเจอเรื่องแปลกๆอีก
ครับ ที่นั่นเจอเป็นนิมิตรูปแบบอื่น อย่างที่กุฏิแดงที่เขาเรียกกุฏิผีดุ
ค่ะ
พอนั่งสมาธิจิตเริ่มสงบ ก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนไก่จิกไม้ เสียงเหมือนรถ10 ล้อวิ่งขึ้นเขามา ทั้งที่แถวนั้นไม่มีอะไรเลย
แล้วพอลืมตาดู
ก็หายไปครับไม่มีอะไร
เสียงพวกนั้นคือมายาที่จิตสร้างขึ้น
ถูกต้องครับ เป็นนิมิตเสียงที่จิตสร้างขึ้นมาตอนจิตเริ่มสงบ แต่เพราะท่านมีสติอยู่กับลมเป็นฐาน มันก็เลยแค่ปรากฏแล้วก็ดับไป ไม่ได้ปรุงแต่งเป็นเรื่องให้กลัวต่อ
ค่ะ
ท่านก็ทำตามที่หลวงตาแนะนำคือย้ายกุฏิไปเรื่อยๆ ไม่ยึดติดที่เดิม จะได้ไม่ชิน ไม่ดื้อยา
ยังมีเรื่องที่กุฏิสามศพอีกใช่ไหมคะ
ครับ กุฏินั้นเคยมีคนป่วยตาย3 คน คืนหนึ่งตอนนั่งสมาธิก็รู้สึกเหมือนมีเงาดำๆมายืนจ้องหน้ามุ้งกลด
โห
แต่พอลองลืมตาดูก็ไม่มีอะไรอีกเหมือนกัน ก็ยิ่งพิสูจน์ว่าถ้าสติตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน ไม่ปรุงแต่งต่อ ไอ้ภาพหรือนิมิตพวกนี้ มันก็แค่สิ่งที่เกิดดับ
พอฝึกจนชำนาญขึ้น สภาวะจิตเปลี่ยนไปชัดเจนแค่ไหนคะ
เปลี่ยนมากครับ หลังจากฝึกมาประมาณ 3 ปี ท่านก็ตัดสินใจกลับไปนั่งสมาธิที่ลานพระนาคปก ที่เดิมที่เคยกลัวมาก
ค่ะ ที่เชื่อว่าเป็นที่อยู่ของภพภูมิอื่น
ๆ ใช่ครับ คราวนี้แม้จะมีความรู้สึกทางกายแปลกๆนะครับ เหมือนมีอะไรมาเกาะหลัง ดึงตัวไปมา แต่สิ่งที่ต่างไปคือ ในใจมันไม่มีความกลัวเลย ไม่มีความคิดปรุงแต่งเข้ามาแทรกเลย
หมายความว่าจิตที่ฝึกดีแล้ว พอมีอะไรผุดขึ้นมา มันจะรู้ทันแล้วก็ไม่ไหลตามไปปรุงแต่งต่อเอง
ใช่ครับใช่ มันเหมือนมีเบรกอัตโนมัติเลย พอความคิดหรือมโนภาพมันเกิด จิตที่ตั้งมั่นอยู่กับลม อยู่กับปัจจุบันมันจะเห็นเฉยๆ แต่ไม่กระโดดเข้าไปเล่นด้วย มันจะดึงกลับมาที่ฐานได้เอง
ถ้าอย่างนั้นสรุปได้ไหมคะว่า จิตเราเนี่ยสร้างหนังสร้างเรื่องได้ตลอดเวลาจริง ๆ แต่การฝึกสติโดยเฉพาะการอยู่กับลมหายใจ ก็เหมือนเราเปลี่ยนบทบาทจากเดิมเป็นนักแสดงที่อินไปกับทุกฉากทุกอารมณ์
ครับ
มาเป็นผู้ดูที่แค่นั่งมองเห็นกระบวนการสร้างมายาของจิตอย่างเข้าใจเท่าทัน
ตรงประเด็นเลยครับ ประสบการณ์เหล่านี้อาจจะดูเป็นเรื่องการปฏิบัติธรรมโดยตรงนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันสะท้อนการทำงานของจิตใจที่พวกเราทุกคนก็เจออยู่ทุกวัน
ค่ะ ความกลัว ความกังวล ความคิดฟุ้งซ่าน
ใช่ครับ การฝึกฝนจึงเป็นเครื่องมือสำคัญมาก ๆ ที่ช่วยให้เราเท่าทันความคิดตัวเอง ลดความทุกข์ที่เกิดจากการปรุงแต่ง แล้วก็นำไปสู่ปัญญาในที่สุด